ขอขอบพระคุณ คุณหมอดร.แก้มหอม ที่มีจิตเมตตากรุณา ที่เปลี่ยนยาให้ผมที่มีมูลค่าสูงขึ้น ซึ่งขอบพระคุณมากเลยครับทำให้ผมรู้สึกว่า มีความหวังที่จะ มีชีวิตยืนยาวมากกว่าเดิม ขอบพระคุณคุณหมอเกรซแล้วก็จิตอาสาทุกท่าน <coughs> ณ ตอนนี้อาการของผม ตอนตั้งแต่ ธันวา เข้าดาวมาเลย ก็ ไอเป็นเลือด แล้วก็ไอกระท่อนกระแท่นมา เรื่อยๆ จนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งอาการค่อนข้าง จะไอหนัก แล้วก็ เลือดออกมาค่อนข้างเยอะกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมา แล้วเกิดอาการ ไปทำให้หัวใจ เจ็บ อย่างรุนแรง ถึงต้องเข้าโรงพยาบาลอีก แล้วก็ หลังจากนั้น ก็จะ มีภาวะที่ พอ ภาวะหัวใจ หายเจ็บ ก็ไปที่ลงไปที่ ชายโครง ก็เจ็บมาก พอกินยาระงับ ผ่อนคลาย มันก็ วิ่งไปทางกล้ามเนื้อสันกระดูกสันหลังวิ่งขึ้นมาณตอนนี้ก็ มาสะกิดหัวใจอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ครั้งนี้ ก็เป็นครั้งที่ 10 แล้ว ก็ขอขอบพระคุณมากเลยครับ
แสงเทียนสุดท้ายที่จะคอยส่องนำทาง